ใช้ความเก่าก่อน แล้ว ใช้ความเก่าแยกว่าอันนี้น่าจะแท้ แล้วก็มาวิเคราะห์ตามวิธีการดูแท้ที่คุณได้รับฟังมา แล้วคุณเห็นในพระที่มันเก่าแล้วมีแบบนั้นคุณจะเข้าใจ แต่ถ้าคุณไม่ใช้ความเก่าเลยคุณหยิบพระมาส่องตำหนิเลย คุณจะงงว่าไอ้ตำหนิแบบนี้ตกลงมันใช่ไหมใช่แล้วหรือยัง ต่อแบบนี้คมแบบนี้มันคมแบบแท้แล้วหรือยังต่างกันนะ อ่า ฉะนั้นผมจึงมุ่งเน้นให้คุณรู้จักการดูธรรมชาติของความเก่า เป็นสำคัญ อ่า เพราะว่าวันนี้อย่างวันนี้ผมซื้อเหรียญ ในถุงเนี้ยเขาเรียกผมมาหมื่นกว่าบาท ผมเป็นคนที่ไม่ ไม่รู้เรื่อง พ่อแดง ยุคหลังๆ อ่าเหรียญยุคหลังอ่ะที่ไม่ใช่ นะ ศูนย์สาม ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขา แต่แม้ผมไม่รู้ว่าบล็อกอะไรแต่ผมรู้ว่า ลมดำแบบเนี้ย อ่ารู้ว่าแท้ ผมไม่รู้บล็อกเลยนี่เรื่องจริงแต่รู้ว่าเจอแบบเนี้ยเป็นม้าแท้ซื้อได้ อ่า ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าพระเครื่องอ่ะ มันคือความพอใจของคนซื้อและคนขายก่อน อ่าแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าคุณเล่นพระที่เขาเล่นกันจริงๆคือกลุ่มคนดูเป็นเล่นได้เนี่ย เราอะเข้ามาเล่นพระเนี่ยเราลืมตรวจสอบ ประวัติ นักเล่น ผมต้องบอกงี้ก่อนถ้าคุณเข้ามาเล่นพระนะแล้วคุณอะยังไม่อยากมีพระแต่คุณเริ่มค่อยๆศึกษา วิธีการดูพระและศึกษาตัวบุคลากรของคนเล่นพระว่าไอ้กลุ่มคนที่เขาดูเป็นเล่นได้เนี่ย มันเป็นเป็นคือใครบ้าง เวลาคุณไปซื้อพระเขาไปคุยเรื่องพระกับเขาหรือเอาพระไปให้เขาดูหรือไปเช่าพระเขาเอาพระเราไปให้เขาเช่าเนี่ย มันจะไม่เสียเวลา อ่านะครับกลุ่มคนดูเป็นเล่นได้ นะครับถ้าคุณไปเจอเขาจริงๆมันก็จะไม่เสียเวลา นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณได้เจอกลุ่มคนดูเป็นเล่นได้วิธีการดูพระของเขา ไม่ใช่ชี้ตำหนิ ผมบอกเลยครับวิธีการดูพระแท้ของเขา นะผมเชื่อว่าก็เหมือนที่ผมพูดอยู่นี่นะครับคือดูความเก่าดูเนื้องานให้ตรงยุคตรงปีเป็นหลัก อ่าเช่นวันนี้ ผมรู้ว่าลมดำแบบนี้ เป็นลมดำพระในอดีตที่แท้ อ่าซึ่ง ลมดำยุค ปีสองศูนย์ขึ้นไป จะประมาณนี้ อ่าถ้าเป็นลมดำของพระใหม่ๆแอดมินมีพระใหม่ไหมลูก นี่ลมดำปีสองศูนย์ประมาณนี้ แกะจากถุงให้ด้วย นี่ เห็นไหมครับเนี่ย ให้เพื่อนๆน่ะเห็นเรียงตามยุค ถ้าเป็นผิวของพระยุคใหม่ นะมันจะ แบบนี้เปียก
อืม
ไม่แห้ง อ่ะโทษนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เดี๋ยวเวลาถุงเข้ากล้องแล้วแสงมันจะเพี้ยน อ่ะเพื่อนๆลองไปดู นะครับ เหรียญปีใหม่ๆอ่ะ ตามถุงผ้าเหมามีไหมเหรียญปีสี่สิบฝาห้าสิบฝา ก็พี่ก็ต้องการเหรียญใหม่แค่นั้นแหละมันมีอยู่ตรงไหนบ้างก็หยิบมาลูก เรียบร้อย ใครเขาเรียงในถาดนู้นลูกแล้วก็เก็บชิ้นส่วนใส่นั้นให้ครบ นะฮะคราวนี้ ในถุงเนี้ย ก็มีเหรียญ พอเปาะวัดช่องลม เพื่อนๆว่าแท้ไหม หนูจะไปหาถาดพระเก่ามันไม่มีหรอกลูกหนูต้องหาในถุงพระเหมา อ่าพระเป็นเศษๆเป็นพระเหมาอะลูก หนูจะไปหาในถาดพระที่พี่เก็บไว้มันไม่มีอยู่แล้วเพราะนั้นมีแต่พระเก่า อ่ะแบบนี้แท้ไหม แน่นอนครับแท้ แท้เพราะ ลมดำแห้งตรงยุค เปรียบเทียบกับลมดำเหรียญนี้ อ่าเห็นไหมครับ เปรียบเทียบกับลมดำเหรียญนี้ นี่ซึ่ง เห็นไหมครับ แห้งกว่า เหรียญเพาะลุ่งย้อนยุค นี่แห้งกว่าเหรียญเพาะลุ่งย้อนยุค ชิ้นส่วนเหมือนกัน นี่ครับคือการใช้ความเก่าในการดู เห็นไหมเหมือนกับเหรียญนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีตำหนิแต่ผมบอกเลยเมื่อเหรียญเนี่ยเขามีความเก่าแล้ว ตำหนกตำหนิอะไรที่คุณฟังมาคุณส่องไปคุณจะเจอโดยอัตโนมัติ ใช่ไหม อ่ะคุณไปดูงานแกะบล็อกสด โอ้ตาเป็นเม็ดๆเลย เส้นหน้าผากคุณจะไปดูรอยต่อยัน ดูดิโอ้นอนหนูนี่ก่ายทับกันเป็นเส้นเลย ลักษณะการตัดแบบโบราณ เป็นการตัดเนี่ยแบบหยาบๆก็อัตโนมัติ คือถ้าเก่าแล้วอ่ะ เราใช้ ความเก่าแยกแท้เก๊แล้วค่อยมาส่องหาตำหนิอ่ะ มันก็จะมีโดยออโต้ครับ อืม ง่ายๆแค่นี้เอง ไปเอาถาดพาเก๊มา นี่ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เมื่อวานปู่ทวดรุ่นสองกระไหลทองเราส่งกันไปยังลูก ส่งไปแล้วใช่ไหม นี่ อย่างเงี้ยพอเวลาคุณมาเจอเหรียญนี้ แท้ไหม ถ้าเกิดว่า คุณมีภาพจำเกี่ยวกับเหรียญ สร้างชาติ นะนะคุณมีภาพจำเกี่ยวกับเหรียญสร้างชาติหรือคุณมีภาพจำ เกี่ยวกับเหรียญสตังรู เนื้อทองแดง นึกภาพตามผมนะ อันเนี้ยเก่าเท่าสตังรูเนื้อทองแดงไหม อ่า ใช่ไหมฮะถ้าคุณไม่เห็นภาพ คุณก็ลองหยิบเหรียญนี้มาเทียบ เก่าต่างกันไหม คุณหยิบเหรียญนี้มาเทียบ ความแห้งความเก่าต่างกันไหม แน่นอนต่างกัน นี่คือการใช้ธรรมชาติความเก่าในการดูพระนี่ ฮะเอามาวางฝั่งนี้เขาอยู่ ฝั่งเดียวกันเลย ฝั่งคนแก่ ดูดิฝั่งนี้เป็นไง เหมือนกันเลย นี่คือภาพจำของความเก่าโดยที่ไม่สนใจตำหนินะ ง่ายไหม ง่าย ใช่ป่ะเก๊เก๊เก๊พอเวลาวางกระแท้มันต่างกันเลย อ่ะพอเวลาเรา ส่องแบบนี้ว่าแท้ เนี่ย ไปส่องหางานแกะบล็อกสด ไปส่องหารอยต่อยัน มันก็มีโดยอัตโนมัติ เห็นไหมครับ นี่เจาะทีเดียว ก็มีอัตโนมัติ เนี่ยเห็นไหม อ่ะ เนี่ย อ่ะสอสารานี่ต่อกันเป็นเส้นเลยสระอีนี่ก่ายกันเป็นเส้นเลยมันก็มีอัตโนมัติแต่พอไม่เก่าแล้วคุณไปส่องดูสิ เห็นไหม ตื้น ตัวหนังสือติดกันเป็นเส้นเดียวไม่มีรอยต่อเลย ใช่ไหมครับนี่ ดูดิ ตื้น เป็นงานถอดมาตัวหนังสือไม่มีความคม ใช่ไหมตื้น ใช้ความเก่าก่อน แล้ว ใช้ความเก่าแยกว่าอันนี้น่าจะแท้ แล้วก็มาวิเคราะห์ตามวิธีการดูแท้ที่คุณได้รับฟังมา แล้วคุณเห็นในพระที่มันเก่าแล้วมีแบบนั้นคุณจะเข้าใจ แต่ถ้าคุณไม่ใช้ความเก่าเลยคุณหยิบพระมาส่องตำหนิเลย คุณจะงงว่าไอ้ตำหนิแบบนี้ตกลงมันใช่ไหมใช่แล้วหรือยัง ต่อแบบนี้คมแบบนี้มันคมแบบแท้แล้วหรือยังต่างกันนะ อ้าว ฉะนั้นผมจึงมุ่งเน้นให้คุณรู้จักการดูธรรมชาติของความเก่า เป็นสำคัญ อ่า เพราะว่าวันนี้อย่างวันนี้ผมซื้อเหรียญ ในถุงเนี้ยเขาเรียกผมมาหมื่นกว่าบาท ผมเป็นคนที่ไม่ ไม่รู้เรื่อง พ่อแดง ยุคหลังๆอ่าเหรียญยุคหลังอะที่ไม่ใช่ นะ ศูนย์สาม ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขา แต่แม้ผมไม่รู้ว่าบล็อกอะไรแต่ผมรู้ว่า ลมดำแบบเนี้ย เนี่ย มันเป็นลมดำ ปีหนึ่งกว่า แล้วแบบนี้เป็นพระแท้แน่นอน
พระป่าปีหนึ่งหกครับท่านหลวงพ่อ
ใช่ไหมครับรู้ว่าแบบเนี้ยเป็นลมดำ ตรงยุค อ่ารู้ว่าแท้ ผมไม่รู้บล็อกเลยนี่เรื่องจริง แต่รู้ว่าเจอแบบเนี้ยเป็นพระแท้ซื้อได้ ง่ายไหมง่ายนะ เนี่ย ไปเจอเหรียญ แบบนี้แท้ไหม เรื่องราคาก็ แล้วแต่หาแท้มาให้ได้ก่อน อ่าจะแบ่งปันราคาไหนแล้วแต่ว่าถ้าเราไม่ขาดทุนก็แบ่งได้
ขอราคาครับอาจารย์พ่อแดง บอกพระป่าปีหนึ่งหกครับแท้พี่พิสาร
แบบนี้แท้ไหม สุดยอดครับพิธิพันธ์ นี่ลมดำแบบนี้เป็นพระแท้ ตรงยุค เห็นไหมครับ อ่าฉะนั้นเหรียญแพงของหลวงพ่อแช่มก็คือเหรียญปีหนึ่งห้า รุ่นแรกของท่าน เหรียญพระประหลัดแช่ม
แท้ครับ รุ่นสองปีหนึ่งหก
เห็นไหม ถ้าใช้วิธีนี้ดูพระ ง่ายไหม อ่าแต่ นะครับคนที่เขาไม่อยากให้คุณดูพระเป็นน่ะ เขาก็จะบอกว่าเฮ้ย ไอผิวแบบเนี้ย ของเก๊มันก็ทำได้ ผมบอกทำไม่ได้ ถ้าใครบอกว่าลมดำทำให้เก่าได้ คือไอคนที่ดูว่าเก่าอ่ะเพราะมันดูไม่เป็น ถ้าคนดูเป็น ลมเก่ากับลมใหม่อ่ะ ผิวทำมา ห้าสิบปีที่แล้วกับเพิ่งทำเมื่อสามปีอ่ะ มันไม่มีทาง คนที่โดนพระลมใหม่แล้วเข้าใจว่าเป็นลมเก่า คือเชื่อน้ำมนต์ของคนขาย อ่าเชื่อน้ำมนต์ของคนขาย นะครับ แค่นั้นเอง นะถ้าผิวแบบนี้ทำได้ เขาไปทำในเหรียญพ่อแดงรุ่นแรกแล้ว ถ้าลมแบบนี้ทำได้เขาไปทำในปู่ทวด ถูกไหม พระแพงๆแล้ว ถ้าผิวแบบนี้สามารถทำกันได้โอ้เขาไปทำในพระหลักแสนนะ หลักหมื่นหลักแสนกันหมด พระหลักหมื่นหลักแสนทำไมทำผิวใหม่มาก็ยังรู้ว่าเป็นผิวใหม่ ก็แค่คนที่เขาดูเป็นน่ะ เขามีภาพจำรู้ว่าอันแบบไหนอ่ะมันเป็นลมเดิมอันไหนเป็นลมใหม่ไง อ่าฉะนั้นคนที่ดูพระไม่เป็นเพราะคุณก็เชื่อน้ำมนต์ นะว่าเก๊ทำได้เก๊ไอ้นั่นก็ทำได้เก๊ไอ้นี่ก็ทำได้อาจจะทำได้นู่นนี่นั่น แต่คนที่รู้แล้วเขารู้ว่าทำไม่ได้ เขาเลยดูพระได้ง่ายรู้ว่าตรงไหนที่ไอ้คนทำเก๊มันทำไม่ได้ แล้วเขานะ จับหลักตรงนั้นเขาก็เลยดูพระแท้พระเก๊พระทำผิวใหม่ได้ แต่คนที่ยังเชื่อ ว่าเก๊เก่ามี ผิวลงใหม่ทำได้ ให้เหมือนเก่าเนี่ยคนพวกนี้ก็จะยังดูพระไม่เป็นต่อไป แต่แฟนเพจสันขวานต้องดูพระเป็นนะ อ่านะครับฉะนั้น ผมสามารถ ซื้อพระที่ผมไม่เคยเห็นในชีวิตได้ โดยใช้หลักการของ นะ การดูความเก่า นะธรรมชาตินะของสิ่งที่อยู่บนองค์พระ อ่าไม่ว่าจะเป็นการตัวตัดลักษณะการตัดตรงยุค ไม่ใช่มานั่งนับ ฟันกันอยู่แล้วไม่ใช่นะลักษณะของการตัดตรงยุคการลงตรงยุคงานแกะตรงยุคแม้กระทั่งลายมือของช่างแกะในยุคนั้นๆ อ่ะพี่โตบอกได้รับของแล้ว เหรียญพ่อแดงไม่มีห่วงปิดไปได้กี่องค์เมื่อคืนที่ผ่านมาผมไม่เคยจำเลยครับพี่เขาวังบ้านปืน อืม ดูสิ อ่า ตอนนี้เห็นไหมครับ ว่าเหรียญพ่อแดงเหรียญไม่มีห่วงเนี่ย คนซื้อกันเยอะแล้ว อ่าคนซื้อกันเยอะแล้ว คนซื้อกันเยอะมาก เพราะอะไร เพราะไม่ต้องไปเสียหลายหลายหมื่นไงแต่ได้พระที่พ่อแดง นะฮะเสกและทันตัวพ่อแดงเหมือนกัน